สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเจริญศิลปกิน วันนี้จะมาท่องสูตรคูณ 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 12 6 12 2 7 14 2 8 10 2 9 18 2 10 เป็น 20 2 11 เป็น 22 2 12 เป็น 24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 10 2 3 5 3 5 15 3 6 18 3 7 3 7 เป็น 21 3 8 เป็น 24 3 9 เป็น 27 30 เป็น 30 31 เป็น 33 32 เป็น 36 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40 เป็น 40 41 เป็น 4 4 4 2 เป็น 48 5 1 5 5 2 15 30 5 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 15 50 เป็น 50 51 เป็น 55 52 เป็น 60 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 เป็น 36 6 6 36 6 7 40 6 7 4 7 4 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60 เป็น 60 61 เป็น 66 62 เป็น 72 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70 เป็น 70 71 เป็น 77 72 84 8 1 8 8 2 10 8 3 24 8 4 2 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 7 2 8 8 81 88 82 เป็น 96 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90 เป็น 90 91 เป็น 99 92 เป็น 108 10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10 10 เป็น 100 11 เป็น 110 42 เป็น 120 11 1 11 11 2 22 11 3 30 31 4 40 41 5 50 51 6 66 66 7 77 11 8 88 11 9 9 91 10 เป็น 1 11 10 เป็น 110 11 12 เป็น 121 12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 6 10 12 6 7 12 12 7 8 14 12 8 9 16 12 9 9 100 12 12 9 12 9 182 10 120 12 11 132 12 12 144ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชลสิทธิ์ทรัพย์กิ่นวันนี้จะมาร้องเพลงเตือนภาษาอังกฤษ January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
3ขั้นตอนนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวุฒิกร
พูดแล้วติ
ผาโคตร อยู่ในชั้นป.5 วันนี้ผมจะมาร้องเพลง
มาตรฐานกระบวนการ
หนึ่งเดือนถึง12ในภาษาอังกฤษครับ January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
ด้วยมือ ต่ำสุด 3 ปีสำหรับซิการ์ชั้นดีนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวชิรพร อินสุขค่ะ วันนี้จะมาท่องบทอาขยาน คนที่รู้จักพอ เป็นสุขหนอ ไร้ปัญหา ใช้ชีวิตตามธรรมดา ประยึดปรัชญา ความพอเพียง บทนี้สร้างความคิดตั้งเข็มทิศไว้ให้เที่ยง แผนภาพไม่เอนเอียงเพื่อร้อยเรียงไว้สิ่งควรทำ ฝึกอ่านจับใจความพร้อมคิดตามและจดจำ ความคิด ลิขิตคำ ผ่านการพูดและการเขียน ขอบคุณค่ะ